เมื่อเกิดสุริยุปราคาหลายๆคนก็คงตื่นเต้นและอยากรับชมปรากฏการณ์นี้อย่างใกล้ชิดใช่ไหมล่ะครับวันนี้น้องเอิร์ธจะพาทุกคนไปรู้จักกับการชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาอย่างปลอดภัยไปชมกันเลยครับ ข้อหนึ่งห้ามดูด้วยตาเปล่า กล้องถ่ายรูป กล้องมือถือ หรือแว่นกันแดดโดยเด็ดขาด เพราะแสงจากดวงอาทิตย์นั้นมีทั้งความร้อนและรังสีต่างๆที่อันตรายต่อดวงตา ซึ่งอาจทำให้ตาบอดได้เลยนะครับ นอกจากปริมาณแสงที่มากเกินไปจนทำลายจอประสาทตาแล้ว เลนส์ตาหรือแก้วตายังทำหน้าที่รวมแสง ทำให้เกิดความร้อนมหาศาล เหมือนการทดลองที่เราใช้แว่นขยายจุดไฟเลยล่ะครับ ข้อสอง ดูจากกล้องโทรทัศน์และฟิลเตอร์กรองแสง มาร่วมชมปรากฏการณ์สุริยุปราคากับน้องเอิร์ธได้ที่จุดสังเกตหลักต่างๆ เชียงใหม่ กรุงเทพ ฉะเชิงเทรา นครราชสีมา สงขลา และเครือข่ายกิจกรรมมากกว่า หนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศ ข้อสาม ดูดวงอาทิตย์จากแว่นดูดวงอาทิตย์ที่ทำจาก Black Polymer แผ่นอลูมิเนียมไมล่า หรือกระจกแผ่นกรองแสงสำหรับหน้ากากเชื่อมโลหะเบอร์ สิบสี่ ขึ้นไปได้โดยตรงเลยครับ แต่ต้องไม่ลืมพักสายตาทุกๆ ห้า วินาทีครับผม ความเก๋ของการดูดวงอาทิตย์ด้วยอุปกรณ์พวกนี้คือ เราจะเห็นสีของดวงอาทิตย์ต่างกันไป แว่นดูดวงอาทิตย์ทำจาก Black Polymer จะเห็นดวงอาทิตย์สีส้ม แผ่นอลูมิเนียมไมล่าจะเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีขาว และถ้าใครดูผ่านแผ่นกระจกสำหรับหน้ากากเชื่อมโลหะเบอร์ สิบสี่ ขึ้นไป ก็จะเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีเขียวครับ ข้อสี่ ดูดวงอาทิตย์จากอุปกรณ์แบบ ดี ไอ วาย เราสามารถทำอุปกรณ์สำหรับชมดวงอาทิตย์ได้ด้วยตัวเอง จากอุปกรณ์รอบๆตัวครับ ด้วยหลักการกล้องรูเข็ม เพียงแค่เจาะรูเล็กๆบนแผ่นกระดาษหรือวัสดุอื่นๆที่ต้องการนำไปรับแสงจากดวงอาทิตย์ และรับแสงด้วยฉาก รูขนาดเล็กจะทำให้ภาพคมชัดแต่สว่างน้อย รูขนาดใหญ่จะให้ภาพคมชัดน้อยแต่สว่างกว่า ข้อห้า ดูดวงอาทิตย์แบบ group shot ใช้กล้องโทรทัศน์รับแสงดวงอาทิตย์ แล้วตั้งฉากรับภาพที่ออกมาจากเลนส์ใกล้ตา ถ้าไม่มีอุปกรณ์ ลองสังเกตจากแสงที่ลอดผ่านใบไม้ หรือเงาที่ตกบริเวณพื้น จะทำให้เราชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาได้พร้อมกันหลายๆคนเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ มาชมสุริยุปราคาพร้อมๆกัน วันที่ เก้า มีนาคมนี้นะครับ